เอาละครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในโหมด สี่สี่ นะครับ ตามที่น้องได้ขอพี่ไว้นะครับ น้องๆขอพี่มามีแล้วพี่จะไม่จัดให้นะครับ น้องๆก็อย่าลืมติดตามพี่บ้างนะครับ ตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่ได้ติดตามพี่ อุ้ยปืนปืน โอเคครับ เราไปกันครับ เมื่อวานอาจจะเกิดการผิดพลาดนะครับ อาจจะเป็นน้องบอทหมดเลย แต่วันนี้ผมดูแล้วคนครับ คนแน่นอนเนี่ยเห็นไหมดาวแล้วครับ อุ้ยยิงตึงน่าดูท่านผู้ชม พวกผมร่วงแล้ว อุ้ยผมจะมายืนซดตรงนี้ไม่ได้ครับ ผมต้องหลบ reload แป๊บหนึ่ง เอ้า reload แล้วนี่หว่า เอาเลยครับ ยิงยิงเลยครับ เพื่อนเพื่อนยิงหนุนนะ เพื่อนยิงหนุน พี่นี่คือคนเหล็ก พี่จะบุกเข้าไป บุกเข้าไป อ่ะเข้าใกล้งี้ก็หัวเลยละกัน หุย เอาอีกแล้ว <laughs> เริ่มตังหงิดตังหงิดใจว่าเจ็ดคนข้างเราสี่ ข้างมันสี่ ดูแล้วเจ็ดคนเนี่ยเป็นบอท มีพี่อยู่คนเดียวที่เป็นคน เฮ้ย มา ไปสนใจอะไรครับท่านผู้ชม เราไปดูปืนต่อไปเลยครับ เราจะเล่น snipe นะครับท่านผู้ชม นี่ skin ใหม่ด้วยครับ เปลี่ยน skin ทุกแมตช์ละกันนะครับ นะ เพื่อนน้องๆทุกคนเลย แล้วก็เมื่อสักครู่ก่อนจะอัดมีการขอมาใหม่ครับ โหมดอะไรนะครับ หมาป่าเดียวดาย ได้เลยครับ เดี๋ยวพี่จะลองให้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามพี่ด้วยนะครับ พี่อยากแสน sub อ่ะ อุ้ย อุ้ย มัวแต่ขอร้องวิ่งผิดทาง ฮ่า พี่หยอกนะ อุ้ย เพื่อนยิงเก่งอ่ะ เพื่อนยิงดาวเลยอ่ะ เพื่อน อุ้ย ตั้ง ice wall ด้วย คน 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 คนแล้วครับ อย่างนี้คนแน่นอน ท่านผู้ชมเชื่อเถอะ มันเป็นคนแน่นอน นี่ airdrop ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก พี่จะเข้าใกล้เลยไง ประชิดเลยไง นี่ไง อุ้ย เลย อุ้ย น้องบอทไม่เล่นกับพี่ น้องนี่มันหมดสี่คูณสี่นะ น้อง นี่มันสี่คูณสี่แท้ๆเลยนะน้อง เอ้ย นี่อยู่ข้างหน้าเลย ปืนพกยิงแรงเลย ยิงหัว โอ้โห แม่ คน คน คนแน่นอน พี่ยืนกรานว่าคนแน่นอน มันยังไง พี่นี่ ลงตีเหล็กนะครับ โอเค พี่ซื้อเกาะเลยครับ ซื้อเกาะเยอะๆ เดี๋ยวบอทยิงเข้าไงนะ แล้วก็อย่าลืมติดตามพี่ หยอกหยอก เฮ้ย วันนี้อย่าเก็บไปละเมอนะครับน้องๆ ก็อย่าลืมติดตามพี่แล้วกัน โอเค ปืนพร้อม โอเค เดี๋ยวพี่จะยิง snipe สวยๆดีกว่านะ พี่จะตั้งใจเล่นแล้วนะ แหม ชุดสวยดีเหมือนกัน ธีมสีฟ้า ช่วงนี้พี่จะเล่นผู้ชายไปพักหนึ่งนะครับ
คิวคูลดาวน์อยู่
อ๋อ แหม เราก็จะวิ่งทัศยะอย่างเดียว skill หา cooldown อยู่ เฮ้ย ไปไหนวะ มันจะโผล่ตรงไหนท่านผู้ชม ก็อย่าลืมติดตามพี่ หยอกหยอก เพื่อนเร็ว เติมมาเร็ว เดี๋ยวข้าโดน นี่มันอยู่นี่ไง นี่อยู่ตรงนี้เต็มเลยท่านผู้ชม มันซ้อนกันยับเลย หัวหัว มามาเร็วลูก มา อุ้ย ยิงไม่ออก เอ้ย อีกทีนึง พี่ขอเถอะ พี่ขอเถอะ เออ ตัวอย่างนี้ แหม เก็บไปแล้วครับสาม นี่มันเป็น Free Fire อะไรวะเนี่ย Free Fire เด็กโอ้ยเด็กยังเด็กยังเล่นดีกว่าพี่เลย ต่อไปพี่ซื้อหมวกไงซื้อหมวกสามเลยเพราะว่าพี่ก็กลัวว่าบอทจะยิงหัวพี่ไง นะพี่ก็ซื้อหมวกสามเลยไงการลั่นโดนหัว คือลูกซองท่านผู้ชมอยากเอาลูกซองไปเด็ดมันจังเลย โอเคครับน่าจะเป็นแมตช์ตัดสินแล้วครับใช่ไหมเราชนะห่างครับชนะขาดเอ้ยอยู่ไกลอย่างนั้นยิงทะลุไปเลย อยู่ไกลพี่ก็ยิงได้น้อง โผล่มาทำไมหัวสิคมจริงๆเลยไม่อยากจะบอกใครไปสามไปแล้วอุ้ยสี่พี่ขอเถอะปังเก็บหมดเลยท่านผู้ชม ชื่อพี่ทั้งนั้นเลย โอ้ พี่อยากจะรู้จังเลยว่าเจ็บเนี่ยมันสะกดยังไงก็อย่าลืมติดตามพี่นะครับหยอกหยอกหยอก อ่าเดี๋ยวแมตช์หน้านะครับอะไรนะหมาป่าเดียวดายใช่ไหมครับเดี๋ยวจะมาลองให้ดูนะช่วงนี้พี่โมดจะซนหลายๆโหมดแล้วกันนะครับย่านคนชิวอะไรเงี้ยนะแหมเสียดายจังลงแรงก็เบื่อครับเดี๋ยวจะ Grandmaster ซะเปล่าๆอ่ะพี่โมดไปแล้วนะครับขอบพระคุณมากครับบ๊ายบาย